พากันเฮ็ดหยังน้อครับ มีอิหยังสีฟ้าๆอยู่นี่ เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ <laughs> เออคือมีเข็มขัดอิหยังเนี่ยเข็มขัดจอมยุทธบ่
มือเข็มขัดจอมยุทธจอม
<laughs>
จอมยุทธเปลี่ยนนั่นสถานะแล้วมือนี่
จอมยุทธเปลี่ยนสถานะแล้วบ่ครับ
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วมือนี่นะ
อืมเฮ็ดหยังน้อนี่ครับ
ไอ้ เพิ่นถึงว่าอิหยังก่อ
อันนั้นเงยหัว
เออ
เงยหัว
เออ
มือนี่เงยหัว
บ่ ครับผมมีเงยหัวว่าซั่นเอายอดนะครับเอายอดบักแตงนะครับวันแรกนะครับรอบแรกครับ เอายอดแตงรอบแรกนะครับวันนี้ครับผม
นนนศิลาครับ
โอ้ยแตงมาโพดมาโพดเถอะเนาะจักตันนี่ครับ
เอาจะเจ้าตันทิศตันก็เอาละ
เก้าตันสิบตัน
ไม่ไปโรงเรียน
งามคักงามแหน่เด้ <laughs> ครับ พยายามเช้าครับ เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม อยู่ที่ป่าแตง <coughs> หลังจากดึง เสื้อกระสอบนะครับ นี่ ดึงขึ้นยอดกระเดินปกติครับผมนี่ จากดึงเสื้อกระสอบสวยเลยครับผม ต้นโตแข็งแรงดีครับผม เดี๋ยวมาเก็บตกนะครับ เก็บตกยอดที่ อ่ายอดที่ประเดินนะครับ แล้วก็ยอดที่ตกนะ หมายถึงเขาดึงเสือกไปแล้วดึงเสือกไปแล้วบ่ได้ บ่ได้พันบ่ได้พันยอดไว้ด้วยนะ มันก็จะมียอด ที่มันตกนะครับเราก็จะได้มาเดินดูเดินเก็บนะครับผม เดินดูเดินเก็บยอดไป ให้เขาขึ้น ให้เขาขึ้นตะข่ายนะครับ นี่ นี่ เหมือนต้นนี้นะนี่ เห็นไหมเมื่อไปตามเสือกนะครับ โอ้สวยงามครับผม เงินแสนครับ แตงล้านเงินแสน เป็นตะสวรรค์ครับครับมองเพิ่นนี่ นี่เป็นการปลูกรอบแรกนะครับผม ปลูกรอบแรกดินดินขึ้นไม้นะแปลงไม้ แปลงไม้ขึ้นรอบแรก นี่ก็ถือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมเก้าสิบ ดูที่การจัดการต่อไปนะครับผมว่าจะ เออยังไงนะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ว่าผลผลิตจะออกมายังไงนะ จะมีหลายแปลงครับหลายแปลงครับแต่อยู่แถวนี้จะมีหลายแปลง ของแตงร้านทบนะครับผม เขตทบนะครับ จะมีเฒ่าแก่เพิ่นมาส่งเสริมนะครับเฒ่าแก่เพิ่นมาส่งเสริม ให้ปลูกนะครับ ก็จะเป็นทุนของตัวเองครับผมลงทุนหมดทุกอย่าง แล้วก็ หากใครบ่มีทุนบ่มีหยังก็ปรึกษาเฒ่าแก่ได้ครับผม เขียวเลยครับผมยี่สิบ ยี่สิบสามวันแล้วครับผม อีกครึ่งมาครึ่งทางแล้วถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวก็ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ โอเคครับผม